ลีเดียแมทธิวตอบชัดหลังมีปมดราม่าคนมองมีปัญหากับคลอดีนอดีตหวานใจ พลอย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดสำหรับพิธีกรหนุ่มอย่างแมทธิวดีนและภรรยาคนสวยอย่างลีเดีย สรัญรัตน์โดยมีลูกๆที่น่ารักทั้ง3คนอย่างน้องดีแลนน้องเดมี่น้องดีออนทำให้ครอบครัวมีสีสันมากขึ้นล่าสุดหนุ่มแมทธิวได้ออกมาเปิดใจถึงปมดราม่าความสัมพันธ์ของพลอย เชอร์มานและคลอดีนทำให้หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เมื่อถามถึงเรื่องดราม่าคลอดีนที่เกิดขึ้นในรายการสาวลีเดียได้เผยว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าคลอดีนเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการเราเหมือนกันถ้าไปดูรายการตั้งแต่ตอน1 ถึง 8เขาก็มาถ่ายกับเราเหมือนกันแต่ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาจริงๆที่กล้องได้เก็บช่วงชีวิตต่างๆของแต่ละคนพร้อมหน้าพร้อมตาหรือแยกกันจริงๆไม่ได้คุยนอกรอบแล้วไม่เขาไม่รู้แต่จริงๆเขาคือส่วนหนึ่งในรายการอยู่แล้วเขาก็รับรู้ว่ามีการถ่ายทำรายการเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วมันเป็นเรื่องราวชีวิตจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคลอดีนสาวลีเดียตอบว่าเรากับคลอดีนไม่มีปัญหาอะไรกันเราโอเคกันมากการถ่ายรายการทุกคนต้องเซ็นสัญญาว่าจะมาร่วมในรายการนี้แมทธิวก็ได้เผยว่าจะพูดถึงใครไม่ได้ถ้าเขาไม่ยินยอมหลังจากนี้คิดว่าจะมีดราม่าอีกไหมแมทธิวตอบว่าผมคิดว่าก็บอกไม่ถูกอาจจะมีคนไปดูคลิปสั้นของรายการแล้วคำพูดอาจจะไม่ได้ดูทั้ง EP ก็จะสงสัยว่าทำไมพูดอย่างนี้แต่ถ้าดูทั้งหมดทุกตอนก็จะเข้าใจเพราะปกติเพื่อนกันก็มีการพูดคุยถามกันเป็นปกติก็แค่ถามเขาว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถามทุกคนอย.หูแล้วไปดูกันได้เลย